สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็วันที่ 25 นะครับพฤษภาคม 2568 ครับร้านณัฐแทรกเตอร์รถไถมือ 2 ครับศูนย์จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรครับวันนี้พาชมนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับในภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้เรามีรถเกือบทุกค่ายเกือบทุกสีเลยนะครับขาดแค่ค่ายสีเขียวแค่เท่านั้นนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพรวนยกร่องขุดมันนะครับกระบะนั่งปลูกมันถังหยอดปุ๋ยหรือว่าเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวพวกนี้นะครับสามารถผ่อนดาวนะครับกับสินเชื่อของเราได้นะครับรถทุกคันนะครับก็นะครับมีราคาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ 65,000 บาทก็จะเป็น XB1 รถไถตัดหญ้าเล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวก L32 L34 L36 L40 L50 L47 พวกนี้มีนะครับคูโบต้า M5000 นะครับคูโบต้า M7040 คูโบต้า M8540 นะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับช่วงนี้ก็จะมีรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G Plus นะครับตู้แอร์1คันแล้วก็จะมี 70G Plus สวยๆนะครับตัวธรรมดาอีก2คันนะครับหรือว่าเครื่องอัดฟางครับเครื่องอัดฟางมือ2แล้วก็มีรถตักแล้วก็มีเหมือนกันนะครับส่วนรถยันม่านะครับวันนี้เราก็จะมียันม่า39แรงนะครับ39แรงจะมี3คันนะครับแล้วก็ยันม่า51แรง1คัน YM 351อีก1คัน นะครับส่วน New Holland นะครับก็จะมี TT 3.501 คันนะครับแล้วก็จะมี Iseki นะครับ NT 542 1คัน NT 554 1คันนะครับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะครับร้านเราก็จะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ7กิโลเมตรนะครับเส้นถนนหลักนะครับที่รถวิ่งไปก็ จะวิ่งเข้าสู่ตัวอำเภอวังสามหมอนะครับเป็นเส้นที่มาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือเส้นวังสามหมอศรีธาตุนะครับถ้าลูกค้ามาจากทางโซนจังหวัดสกลเนี่ยต้องเข้าตัวอำเภอก่อนนะครับก็จะออกมาทางอุดรประมาณ7กิโลเมตรนะครับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับชมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น YM 351เนี่ยรถเกี่ยวตัวนี้ก็สเปคเต็มนะเป็นตู้แอร์นะครับกวักซิ่งนะครับ ปากเลดคอเลดเกลียวดันคอสปริงท้ายซิ่งนะครับเสาตู้เสาคอพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ L3608 นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสภาพสวยๆก็ 295,000 นะครับรถไถนิวฮอลแลนด์ครับ TT 3.50 คันนี้เลยนะครับ 489,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นอิซากิครับที่จอดเห็นอยู่นั่นนะครับจะเป็นอิซากิ42แรงม้านะครับ พอดีลมแรงนิดนึงครับโดนไปไม่ได้ นะครับก็นะครับถ่ายคลิปบรรยากาศนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับแต่ว่าเน้นย้ำนะครับเพื่อนๆ FC สักนิดนึงนะครับก็ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้หรือเพื่อนๆนะครับท่านใดที่อยู่ทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือฝั่งสปป.ลาวนะครับก็สามารถจัดส่งได้เห็นไหมครับอิซากิ42แรงกับอิซากิ NT 54 เข้ามาใหม่นะครับ2คู่นี้จะเป็น 85 กับ 95 นะครับอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงพวกโรตารี่กันบ้างนะครับนี่สินค้าโรตารี่ของฟาร์มเทคนี่ขายดีมากๆเลยนะครับนี่ก็หมดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับ แล้วก็เพิ่งเติมสต็อกก็จะเป็น โรตารี่ของสยามสโตล่านะครับแล้วก็จะเป็นโรตารี่ของนาซานะครับก็ เช็คนะครับตรวจเช็คเก็บงานนะครับ ก็จะเป็นอู่อยู่ด้านหลังครับ ใครที่หาล้อเหล็กล้อพาย เครื่องปลูกอ้อยนะครับผานพวนนะครับถังปุ๋ยที่นี่มีนะครับ ก็รถ 2 คันอิเซกินี้นะครับ ก็พวกฝากขนมานะครับ ก็จะไปที่อำเภอนาว่านะครับ จังหวัดนครพนมนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวหันกล้องไปดูทางด้านหลังอู่สักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเช็คนะครับ M7040 นะครับ ตัวนี้ก็จะไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ส่วนยันมา39 แรง ตัวนี้นะครับก็จะยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็กำลังเช็คคันหน้าอยู่นะครับ แล้วก็รถเกี่ยวครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คนะครับปูปากคอเลตเช็คช่วงล่างนะครับต่างๆ ให้ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ด้านหลังอู่ของเรานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมออุดรครับ